ซิตี้แบงก์นอกจากจะไม่มีธุรกิจในเอเชียอาเซียนแล้วยังปลดพนักงานต่อตกงาน 500 คนที่สิงคโปร์นะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว ซิตี้แบงก์นอกจากจะไม่มีธุรกิจในเอเชียอาเซียนแล้วยังปลดพนักงานต่อตกงาน 500 คนที่สิงคโปร์นะครับ ยังจำกันได้ไหมฮะธนาคารซิตี้กรุ๊ปหรือถ้าชื่อทั่วๆไปที่เรารู้จักกันดีก็คือธนาคารซิตี้แบงก์หลังจากที่ขายธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันธุรกิจในบัตรเครดิตหรือรายย่อยออกจากทั้งเอเชียและอาเซียนโดยเฉพาะอาเซียนก็ถูก UOB ซื้อไปนะครับเสร็จแล้วก็มีการควบรวมธุรกิจเปลี่ยนแบรนด์อะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ในตลาดการเงินของธนาคารซิตี้กรุ๊ปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปจับเน้นตรงไหนทราบไหมฮะคือกลุ่มธุรกิจที่บริการพวกเศรษฐีร่ำรวยอู้ฟู่หาช่องทางในการลงทุนให้กับบรรดาเศรษฐีกันต่อที่เรียกกันว่า wealth กลุ่ม wealth เนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่าด้วยนโยบายของธนาคารซิตี้กรุ๊ปที่สหรัฐอเมริกา ยังอยู่ในช่วงของ2ปีนี้ก็คือรัดเข็มขัด รีดไขมัน ตัดค่าใช้จ่าย คุมการลงทุนทุกรูปแบบและพยายามทำกำไรให้ได้บนทรัพยากรที่น้อยลงไปเรื่อยๆและปรากฏว่าที่ออกมาเนี่ยนะครับก็คือธนาคารซิตี้กรุ๊ปซึ่งยังมีธุรกิจอยู่ที่สิงคโปร์เนี่ยนะฮะได้ประกาศปลดพนักงานออก500 คน จากการตรวจสอบตัวเลขทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่าเดิมทีเขามีพนักงานอยู่ประมาณ 8,500 คนเมื่อตุลาคมในปีที่แล้ว และตัวเลขที่สะท้อนออกมาจากหน่วยงานกรมการจัดหางานของรัฐบาลสิงคโปร์เขาเนี่ยปรากฏว่าเหลือ 8,000 แสดงว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับอาจจะเป็นระยะทางประมาณไม่ต่ำกว่า 6 เดือนเต็มๆเนี่ยมีการปลดพนักงานของธนาคารซิตี้กรุ๊ปออกไปถึงประมาณ 500 คนนะฮะถามว่าตรงนี้มันเป็นนโยบายของธนาคารซิตี้กรุ๊ปที่ยังคงมีธุรกิจหลงเหลืออยู่ในทั่วโลกก็คือคุณต้องเอาคนออกนั่นเองครับถ้าเราจะย้อนกลับไปก็จะปลดว่าซิตี้กรุ๊ปเขาพูดชัดเลยนะว่านโยบายหลัก2ปีนี้ปลดเท่าไหร่รู้ไหมฮะ 20,000 คน แล้วพอเขาแตกออกมาเป็นแต่ละไตรมาสหรือ quarter นะฮะก็จะพบว่าเขาก็ทำตามจริงนะฮะเราเห็นอย่างนี้เลยครับปรากฏว่าเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนปีนี้ที่ผ่านไปเนี่ยฮะธนาคารซิตี้กรุ๊ปเขาบอกเลยครับว่าจบไตรมาสที่ 1 ปีนี้ธนาคารซิตี้กรุ๊ปเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพนักงานซิตี้กรุ๊ปทั่วโลกเนี่ยนะฮะจะต้องถูกปลดออก 2,000 คน นั่นจบไตรมาส 1นะฮะปลด 2,000 คนแล้วก็จริงนะครับซึ่งการปลดพนักงานของเขาเนี่ยนะครับเขากำหนดไว้ 7,000 คนเมื่อจบไตรมาสที่ 2และข่าวนี้ออกมาซึ่งตอนนี้เราเพิ่งเข้ามาต้นไตรมาสที่ 3นั่นก็แสดงว่าการปลดพนักงานที่เกิดขึ้นของธนาคารซิตี้กรุ๊ปทั่วโลกนั้นไม่ได้หยุดเลยและเป็นไปตามเป้าหมายด้วยและต้องเดินตามแผนที่เขากำหนดเอาไว้ด้วยไม่งั้นแล้วเนี่ยนะครับพนักงานของธนาคารซิตี้กรุ๊ปที่สิงคโปร์ซึ่งตกงานกัน500 คนและเป็นข่าวออกมาในช่วงวันของวันอาทิตย์นี้นะฮะก็รู้สึกว่าใจเสียพอสมควรนะครับและจริงๆก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเขาคงพอมองเห็นกับว่าธุรกิจธนาคารในปัจจุบันนั้นเนี่ยนะครับลดต้นทุนต้องทำให้เร็วที่สุดท่ามกลางการแข่งขันที่แรงมากที่สุดและที่สำคัญก็คือว่าความสามารถในการทำกำไรกับรายได้ธุรกิจธนาคารจากนี้ไปไม่ง่ายเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการนำบริษัทเข้าสู่ของตลาดหลักทรัพย์เราก็เห็นนะฮะสภาพตลาดหลักทรัพย์ในปัจจุบันนี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางแถบเอเชียอาเซียนหรือก็แล้วแต่ปีนี้ไม่ได้คึกคักเหมือนหลายปีที่ผ่านมาเลยโดยเฉพาะการนำเอาบริษัทน้องใหม่เข้าสู่การจดทะเบียนในตลาดหุ้นของแต่ละแห่งไม่ต้องพูดถึงตลาดหุ้นไทยนะฮะเสน่ห์ก็ยังไม่มาเลยนะครับแล้วก็แห้งจืดชืดกันจริงๆนะฮะดังนั้นแล้วตรงนี้มันคืออะไรฮะรายได้ของสายงานที่เรียกว่าวานิชธนกิจหรือ investment banking revenue เนี่ยมันตกลงไปมากในขณะเดียวกันแม้ต่อให้ธนาคารจะพยายามมองหาเป้าของตลาดเช่นตลาดลูกค้ารายใหญ่รายย่อยตลาดลูกค้าอู้ฟู่ wealth management อะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อรวมภาพรวมของการทำกำไรโดยรวมเนี่ยมันยังมีปัญหากันอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับนายมาร์คเมสันซึ่งเป็น Chief Financial Officer หรือประธานเจ้าที่บริหารด้านการเงินของธนาคารซิตี้กรุ๊ปเนี่ยนะครับพูดง่ายเบอร์2เนี่ยนะฮะเขายังพูดชัดว่าการปลดพนักงานผ่านมา2ไตรมาสทั้งหมดเนี่ยนะครับยังคงเป็นเป้าหมายที่ต้องทำต่อไป และดูเหมือนว่ามันจะมากระทบเกี่ยวกับเรื่องของกิจการของธนาคารซิตี้ที่ยังคงอยู่ในภูมิภาคของเอเชียและอาเซียน บ้านเราตอนนี้ไม่มีแล้วล่ะครับสำหรับธนาคารซิตี้กรุ๊ปเนี่ยนะเนื่องจากว่าขายเกี่ยวกับธุรกิจบัตรเครดิตไปให้กับ UOB เป็นที่เรียบร้อย แต่อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างอย่างเช่นอะไรครับเกี่ยวกับธุรกิจที่บริหารความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับเศรษฐีบางคนในประเทศและในอาเซียน เพราะมันนั้นเชื่อมโยงกันนึกออกไหมฮะแต่ว่างานนี้ตกงานไปแล้ว500เขาก็เลยมองครับว่าสิ่งที่ประธานเจ้าที่บริหารของธนาคารซิตี้กรุ๊ปประกาศเอาไว้ก็คือนางเจนเฟรเซอร์ เขาทำจริงๆนะครับ ว่าการปลดพนักงานทั้งหมด 20,000 คนต้องเห็นใน 2 ปี สรุปแล้วก็คือต้องตกงานปีละ10,000 คนสำหรับธนาคารซิตี้กรุ๊ปและหลังจากนั้นมันถึงจะเห็นครับว่าเขาจะเดินทางยังไงต่อควบคู่กับการทำกำไรนะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมนะครับว่า เข้าครึ่งหลังของปีนี้แล้วถ้าท่านผู้ชมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง เก็บหรือลงทุนดีฮะ ถ้าใครคิดว่าเก็บพิมพ์เก็บถ้าใครคิดว่าลงทุนพิมพ์ลงทุนแล้วส่งมานะครับนี่เป็นคำถามของเรานะครับตกลงท่านผู้ชมจะเก็บหรือจะลงทุนดีถ้าท่านผู้ชมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ส่งมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะดูครับว่าท่านผู้ชมนั้นตอบเห็นกันอะไรยังไงกันนะครับ